แต่นี่ก็แต่โอ้โห เนี่ยก็มีความฝันอีกแล้วนะครับว่าถ้าที่บ้านปลูกได้สักต้น2ต้นเนี่ยก็จะมีแรงและนี่ก็ดีใจครับอ่ะมาดูใกล้ๆหลายๆคือพื้นที่เราก็โอ้โห ถามว่ากว้างขวางไหมไม่อยากจะบอกสุดลูกหูลูกตานะครับ โอ้โหไปเดี๋ยวเราจะไป เยี่ยมในสวนข้างในนิดนึงว่าข้างในจะมีรถกำลังขนเงาะหรือเปล่านะครับเดี๋ยวเราไปดูกันใกล้ๆครับ ทุเรียนแต่ละต้นเนี่ยบอกเลยว่า ดกมากเลยนะครับ วันนี้เราจะกิน3ลูกนี้นะครับว้าว <laughs> อ่ะมาดูอุ้ยบางต้นก็อยู่เนี่ย ถ้าทุเรียนแบบนี้ผมว่าเราเก็บง่ายนะ ที่ผ่านมาเคยเห็นต้นที่แบบสูงมากๆเลยนะครับนี่บางต้นก็หล่นรอเราแล้วฮะนี่อ่ะอันนี้ ต้นนี้เราสามารถที่จะคานเก็บได้เลยนะครับดู เขาอยู่แบบต่ำๆนะ <laughs> อยู่แบบต่ำๆ2ลูกนี้นะครับอู้เยอะละลานตามหมดแล้ว